คือประเทศไทยตอนนี้ถือว่าเรียกว่าเนื้อหอม
เนื้อหอมนะ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีต่างชาติเนี่ยก็นิยมเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยในช่วง
ครับ
หก เดือนแรกของปี หกห้า
ครับ
นี้เนี่ยมีมูลค่าการลงทุนเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาทแล้ว
อืม
ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากปี หกสี่ เกือบ สามหมื่น ล้านบาท
ครึ่งหนึ่งนะ
คือมีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์รายงานการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวก็คือคนต่างชาติในช่วง
ครับ
หก เดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่มกราถึงมิถุนายนปี หกห้า นะครับ มีชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยคิดเป็นเม็ดเงินลงทุนรวมกว่า หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท
ครับ
นะครับ มีการจ้างงานคนไทยกว่า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนนะครับ โดยชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุนมากที่สุด
อืม
สาม อันดับแรกได้แก่ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับ ก็รวมๆกันเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาท นี่เฉพาะ หก เดือนแรกของปีนี้
อืม
นะครับ ซึ่งหากไปเทียบข้อมูลกับปี หกสี่
ช่วงนี้นะของปีที่แล้ว
คือปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ ก็ถือว่ามีผู้ประกอบการชาวต่างชาติเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ รายที่มาลงทุนในประเทศไทย
ครับ
มีเม็ดเงินเพิ่มขึ้นถึงเกือบ สามหมื่น ล้านบาท มีการจ้างงานคนไทยเพิ่มขึ้นกว่า สองพัน คน
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ
ใช่
ทั้งการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว
อืม
ในประเทศไทยนะครับ ก็ฝากพี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ย
อา
ก็ร่วมด้วยช่วยกันในการเป็นเจ้าบ้านที่ดี
เป็นเจ้าเป็นเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับ
นะครับแล้วก็ตลอดทั้งปีนี้นะครับ เราเป็นเจ้าภาพการประชุม เอเปก
ๆ ครับ
นะครับ ก็มีชาวต่างชาติเนี่ยทั้งในระดับเจ้าหน้าที่นะ ระดับผู้บริหาร
อืม
ระดับรัฐมนตรีเนี่ย
อืม
เดินทางมาประชุมแล้วก็มาศึกษาดูงานในประเทศไทยเนี่ยคือตลอดทั้งปีนี้
ใช่
แล้วก็ระดับผู้นำสุดยอดเนี่ยจะประชุมใหญ่กันที่ประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ
อืม
และเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาตินั้นเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีศักยภาพที่ดี
ครับ
ที่จะเป็นศูนย์กลางในการค้าการลงทุน
ครับ
และการท่องเที่ยว
อืม